ไปเปิดใจ
ค่ะ
พี่น้องตระกูลสะสมทรัพย์อีกหนึ่งสอนะ
อืม
บ้านใหญ่นครปฐม
ค่ะ อันนี้ก็
เรื่องของเรื่องเรื่องเรื่องของเรื่อง
อืม
เรื่องของเรื่องจนกระทั่งวันนี้พี่น้องสะสมทรัพย์ก็ยังไม่ไปที่พรรคเพื่อไทยเพื่อไปยืนยันว่ายังจะอยู่กับ พรรคเพื่อไทยต่อไป
พรรคเพื่อไทยหรือเปล่า หรือจะรอให้พ้นวันที่ สามสิบ เมษายน
แต่ขณะเดียวกัน ก็กลับมีภาพภาพหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทำให้ในแวดวงการเมืองสะท้านสะเทือนนั่นก็คือภาพสามพี่น้องตระกูลสะสมทรัพย์ถ่ายภาพคู่กับนายกลุงตู่
ค่ะ
และรองนายกบิ๊กฉัตร
ค่ะ
เป็นภาพถ่ายกันที่สนามกอล์ฟนครปฐมชื่อว่า
นิกติ
นิกันติเป็นสนามกอล์ฟของครอบครัวสะสมทรัพย์ไปดูภาพนี้สักนิดสิครับดูภาพนี้สักนิดสิครับดูภาพครับ
ค่ะ ใช่ อันนี้ภาพเมื่อปีที่แล้วนะคะ นายกลุงตู่ไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟแห่งนี้
เห็นไหมครับเห็นไหมครับตรงกลางเลย
เสื้อเขียว
เสื้อเสื้อเขียวเขียวฟ้าเขียวฟ้า
เขียวฟ้า อืม
สูงเด่นเป็นสง่านั่นก็คือนายกลุงตู่
นายกลุงตู่ค่ะ
ขวามือของขวามือของ ของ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 ลุงตู่ก็คือคุณชยา
คุณชยาสะสมทรัพย์
ถัดไปก็จะเป็นคุณไชยศ ซ้ายมือของลุงตู่ก็เป็นรองนายกบิ๊กฉัตรเห็นไหมฮะเสื้อเสื้อเสื้อสีฟ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถัดจากรองนายกบิ๊กฉัตรก็จะเป็นคุณพเดิมชัยสะสมทรัพย์พี่ใหญ่ ตระกูล
คุณไชยยศ แล้วก็ถัดไปคุณพเดิมชัย
อ๋ออ๋อใช่ใช่คุณไชยศ
ใช่ เป็นคุณไชยยศก่อน แล้วถัดไปถึงจะเป็นคุณพเดิมชัยที่อยู่ติดกับบิ๊กแดง
อ๋อโทษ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 ประธานโทษ
คุณพเดิมชัยจะเป็นคนนั้นค่ะ
ภาพนี้ทำให้ทางการเมืองมโนกันไปเยอะ ก็ คุณพเดิมชัยก็แก้ในรายการเจาะลึกนี่แหละไม่มีอะไรคิดมากไปได้วันที่นายกมาตีกอล์ฟสนามของผมผมยังไม่รู้เลย
เจ้าหน้าที่บอกก็เลยมามาต้อนรับมาขอถ่ายรูป
ก็มาต้อนรับในฐานะเจ้าบ้าน
ใช่ เท่านั้นเอง
ในเรื่องของการถ่ายรูปมันก็เป็นธรรมเนียมของฝ่ายจัดการฝ่าย พี อาร์ ของสนามกอล์ฟผู้หลักผู้ใหญ่ วี ไอ พี มาสนามกอล์ฟมาเป็นแขกสนามกอล์ฟขอถ่ายรูป
ก็ถือเป็นแขก วี ไอ พีไง
ขอถ่ายรูป
อืม
และถือเป็นจังหวะถ่ายรูปร่วมกับเจ้าของสนาม
ไม่ได้มีเรื่องการเมืองวันนั้น
ไม่มีการเมืองอ่ะไม่เป็นไร
<laughs>
นั่นคือช็อตที่หนึ่ง
วันนั้นวันนั้น
ช็อตที่สอง จนกระทั่งวันนี้พี่น้องสะสมทรัพย์ยังไม่ยอมไปแสดงตัวยืนยันจะอยู่กันต่อหรือไม่
เพราะฉะนั้น
อ่ะช็อตที่สาม
ค่ะ
วันนี้ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ของพรรคเพื่อไทยนำทีมโดยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
พรรคเพื่อไทย ค่ะ
ยกก๊วนไปตีกอล์ฟที่สนามนิกันติ
ค่ะ
มันมีนัยยะอะไรหรือไม่ไปกันที่
คุณไชยยศ สะสมทรัพย์นะคะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็เป็นอดีตสสนครปฐมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณไชยยศค่ะ
สวัสดีครับคุณไชยยศครับ
ครับครับครับผมไชยยศครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณคุณไชยยศครับ confirm นะครับว่าวันนี้คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์จะยกก๊วนไปตีกอล์ฟที่สนามนิกันตินะฮะวันนี้
เท่าที่ผมรู้ก็มีจองเข้ามานะครับ
จองเข้ามา
อ๋อมีจอง
มีจองเข้ามาเอ่อ ช็อตช็อตกันตอนตอนตอนบ่ายใช่ไหมฮะ ตีบ่ายใช่ไหมฮะ
ฮะตอนรู้สึกจะเป็นตอนบ่ายครับ
อ๋อจองเข้ามาตอนบ่าย ผู้ใหญ่พรรคเพื่อไทยเดินทางกันมาทั้งที่เห็นบอกว่ามาเที่ยวนี้จองกันหลายกวนเหรอมากันประมาณสักยี่สิบคนได้ไหมฮะ
ฮะเท่าที่ทราบรู้สึกจะ จองมาหกกวนสนามเราเนี่ยแต่
สี่ยี่สิบสี่อืม
กวนหนึ่งเล่นได้ไม่เกินสี่คนนะครับก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับ
อ๋อประมาณหกสี่ยี่สิบสี่ล็อก
ยี่สิบกว่าคน ค่ะ
ครับครับคิดว่าคงไม่เกินกวนหนึ่งเล่นได้ไม่เกินไม่เกินสี่คน
ไว้ คุมไว้
ไม่เกิน
อ๋อ
ถ้ามาครบก็คงยี่สิบสี่นะครับ
สี่ก็ตีซะหกสี่ยี่สิบสี่ ค่ะ
เท่าที่ดูรายชื่อระระดับบิ๊กบิ๊กจริงๆนะฮะของของของพรรคเพื่อไทยเข้ามากันหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณอ้วนภูมิธรรมก็มา
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับก็มากันครบจริงๆนะครับตกลงกลุ่มของคุณชัยยศในฐานะ
อืม
เจ้าของสนามด้วยและในฐานะที่เคยอยู่เพื่อไทยด้วยจะลงไปตีด้วยหรือไม่ครับบ่ายวันนี้ครับ
เออ ผมไม่ได้ไปผมผมไม่ได้ไปลงไปตีด้วยครับ
อ๋อครับครับ แล้วแล้ว
แต่จะได้อยู่เจอต้อนรับคณะนี้ไหมคะ
ไปฮะผมผมบอกผมจะไปไปต้อนรับนะครับ
ก็คือจะไปต้อนรับเนี่ย
อืม
คือคือคือผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยนะ
แหละในฐานะ ทางในฐานะเจ้าของสนาม
เออมันก็เป็นธรรมเนียมธรรมเนียมของของด้วยความเป็นคนไทยก็เป็นธรรมเนียมประการที่หนึ่ง และประการที่สองเนี่ยนะสนามกอล์ฟเราเนี่ยเรียนตรงๆว่าก็ก็หลายท่านก็อยากที่จะมามีโอกาสได้เล่นนะเพราะเราได้รางวัล
ค่ะ
ระดับภูมิภาคแถวนี้สองปีซ้อนนะครับ
ครับ
เราเคยถึงกับต้อนรับพระราชินีของของมาเลเซียที่มา
ครับ
มาเล่นที่เรานะผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะครับ
ค่ะ
ครับอืมก็ก็สนามระดับแชมป์เอเชียใครๆก็อยากจะมาตีนะครับ
ครับ
ทีนี้ทีนี้ คุณชยาไม่ตีด้วยแต่จะลงไปต้อนรับคุณชัยยศเออคุณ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 ชยาตีด้วยไหมฮะโทษทีคุณชยาตีด้วยไหมฮะ
คุณชัยยาก็ไม่ได้ตีคุณชัยยาช่วงนี้แกค่อนข้างป่วยนะครับ
อ
อ๋อ
ป่วยป่วยค่อนข้างมากนะครับก็เลยไม่ค่อยสะดวกแต่ไม่
๋อคุณชัยยาป่วย
ไม่ไม่ทราบว่าแกจะมาได้หรือเปล่าทราบว่าวันนี้ต้องไปฟอกไตนะครับ
อ๋อฟอกไตอ๋อคุณชยานี่ต้องฟอกไตเลยเหรอฮะ
อ๋อ
ครับครับ
โอ้ครับครับฟอกฟอกไตสัปดาห์ละกี่วันครับประธานโทษครับ
สามครั้งต่อสัปดาห์
โอ้โห
โอ้
ถ้าฟอกไตสามครั้งต่อสัปดาห์ก็ถือว่าตามสมควรนะครับ
ครับ
อืมแต่ภาพรวมยังแข็งแรงนะภาพรวมยังแข็งแรงนะ
แปลว่าอะไรตามสมควร ครับ
ครับครับ
ฮัลโหล
ครับครับเอาละครับทีนี้ทีนี้เรียนถามที่เขาสงสัยกันนิดหนึ่งคุณชยศครับจนป่านนี้แล้วเนี่ยพี่น้องสะสมทรัพย์ทำไมยังไม่ไปแสดงตัวยืนยันยังจะเป็นสมาชิกพรรค
ฮัลโหล
เขาสงสัยกันนะฮะ
ฮัลโหล
ค่ะมีคนสงสัยว่าทำไมตระกูลสะสมทรัพย์ยังไม่ได้ไปแสดงตัวแสดงตนยืนยันอยู่กับพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
ใครสงสัยเอ่ย
ก็มีการตั้งประเด็นกันไปทั่วว่าเอ๊ะหรือจะตีจากพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเลยอยากฟังยืนยันจากคุณชัยยศนะคะ
โอเค โอเคด้วยข้อเท็จจริงคืออย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวผมเองเนี่ยเออเออผมอยู่บ้านร้อยสิบเอ็ด ถูกเว้นวรรคคันฮัลโหล
ค่ะ
ฮัลโหล
อืม
ครับครับครับ
ค่ะถูกเว้นวรรคค่ะ
อ่าถูกเว้นวรรคครับ
เว้นวรรคทางการเมือง
ได้ยินใช่ไหมฮะ
อ๋อได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินค่ะได้ยินชัดค่ะ
ได้ยินชัดต่อเลยฮะ
หลังจากที่ที่พ้นห้าปีแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปสมัครเป็นสมาชิก พรรคเพื่อไทย
ครับ
ต่อมาก็คือคุณชยาเนี่ยแกก็ถูกเว้นวรรค อยู่ในบ้านร้อยเก้านะครับ
อ๋อร้อยเก้า
อ๋อ คุณชัยยาร้อยเก้าค่ะ
ก็เลยนั่นคือเหตุผลว่า ไปสมัครตอนนี้ก็สมัครไม่ได้เพราะเราไม่ได้ไปสมัครเป็นสมาชิกหลังจาก ปลดล็อกทางถูกถูกถูกพักห้าปีกันนะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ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 
แล้ว คุณ
แล้วคุณ
อนุชากับคุณพเดิมชัยล่ะคะ
อืม
คุณอนุชากับคุณประเดิมใจเท่านั้นที่ ที่เอ่อที่อยู่พรรคเพื่อไทย
ครับ
ค่ะ
เอ่อ เท่าที่ผมผมผมรู้เนี่ยนะเอ่อว่ายังไม่ได้ไปสมัครยังไม่ได้ไปสมัคร แต่
ครับ
มันบอกตรงนะพี่พี่น้องผมเนี่ยมีความเห็นที่ ที่อาจจะโอ้โหโตกันจน <laughs> มีเหลนมีหลานกันหมดแล้วนะครับแต่ละคนก็
ครับ
ก็มีความคิดเห็นของของของตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อครับ
ก็ไม่ได้มีโอกาสคุยกันว่า เอ่อจะไป ทำไมถึงไม่ไปสมัครหรือไปจะสมัครเมื่อไหร่
ครับ
ผมว่าผมว่ามันมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะวันนี้มัน มันดูน่าเสียดายอะนะครับว่าเรามองการเมืองมันเป็นเรื่องเรื่องยาพิษกันไปหมดอะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งนั้นที่ในที่สุดก็จะวิ่งไป ไปทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่จะต้องมีการเลือกตั้งกันนะครับ มันเลยดูเป็นเรื่อง
ค่ะ
เรื่องอะไรที่ที่น่าเสียดายอ่ะความจริงการเมืองเป็นเรื่องที่น่าพูดคุยกันมากอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
บ้านเมืองมันก็ต้องไปด้วยวิธีนี้อยู่แล้วอะครับ
ครับ ครับครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าคุณประเดิมชัยกับคุณอนุชาที่ยังไม่ไปยืนยันเจตนารมณ์ยังจะอยู่กับพรรคต่อหรือไม่เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะ ยังไม่ตัดสินใจจะย้ายพรรคหรืออะไรอย่างไรครับติด รออะไรครับ
เอ่อคุณประเดิมชัยแกไม่อยู่ช่วงนี้แกตอนนี้แกอยู่เมืองนอกนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าก็ไม่ได้คุยกันลงไปถึงขั้น
ค่ะ
เอ่อจะยังไงหรือยังไงผมผมเรียน ผมเป็นนักการเมืองคนแรกของครอบครัวนะครับ
ครับ
อยู่บนถนนชานเมืองมาสามสิบกว่าปีแล้วอ่ะ
ค่ะ
เอ่อเรียนตรงๆว่าบางทีเนี่ยเราไปคิดว่าเอ่อเราอยากจะอยู่พรรคนั้นไม่อยากอยู่พรรคนี้ ไอ้นั่นคือคือก็คิดกันไปอ่ะ
ครับ
แต่ทั้งหมดเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยที่เขาเรียกเราบ้านใหญ่นี่ก็เพราะว่าเราจะฟังเสียงประชาชนในพื้นที่
อืม
ก่อนเสมอว่าเออจะเป็นยังไง
ค่ะ
ผมผมเนี่ยก็เคย เคยอยู่ร่วมพรรคประชาธิปัตย์มาสองครั้งกับท่านนายกชวนนะครับ
อือฮึค่ะ
ครับ
จน คนคิดว่าเมื่อท่านยุบสภาเมื่อปีไหนเอ่ยย้อนหลังไปนั่นน่ะ
ครับ
หลายคนก็คิดว่าผมต้องอยู่กับประชาธิปัตย์แต่ในที่สุดเราก็ไม่อยู่กับเพื่อไทยนะครับ
ครับ
ถามว่าทำไมก็เพราะประชาชนว่าเออเขาอยากจะเห็นนะเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคเขาอยากจะเห็นเรื่องอะไรต่างๆในลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสเนี่ยเนี่ยเราเราอยู่บนบนวิถีทางการเมืองในรูปแบบนี้นะครับนั่นคือ
ครับ
นั่นคือ
ครับ
ฉายาว่าบ้านใหญ่ใหญ่เพราะว่าเราเชิญทุกคนชาวบ้าน
ครับ ครับ
ที่เขาสนับสนุนเรามาร่วมกันคิดร่วมกันเห็นเราไม่ได้เป็นเจ้าของ จังหวัดไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศหรอกครับประชาชนแต่ละพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
ที่เขาเป็นเจ้าของครับ
ครับคุณชยศกำลังจะพูดถึงสองปัจจัยสองเงื่อนไขกำหนดทิศทางการเมืองบ้านใหญ่นครปฐมก็คือหนึ่งกระแสในพื้นที่และสองอันนี้
แน่นอนแน่นอนครับ
อันนี้ผมเติมเลยเงื่อนไขที่สองคือความจำเป็นทางการเมืองหนึ่งกระแสในพื้นที่สองความจำเป็นทางการเมืองผมจับประเด็นได้ตรงไหมครับ
ฮัลโหล
ค่ะ
สองเงื่อนไขในการอยู่หรือไปพรรคเพื่อไทยอยู่ที่หนึ่งกระแสในพื้นที่และสองความจำเป็นทางการเมืองถูกถูกต้องไหมครับ
ผมไม่ค่อยเข้าใจไปว่าอะไรกระแสทางการเมืองการเมืองมันก็มีกระแสอยู่
เออหมายถึงไม่ถึงกระแส
ความ
ตลอด
ในพื้นที่
จำเป็น กระแสในพื้นที่ก็เสียงตอบรับจากประชาชน
เงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่หนึ่งก็
เพราะมันแน่นอน
ใช่ไหมคะ
คือกระแสในพื้นที่
อยู่แล้วกระแสในพื้นที่ก็คือประชาชนนะนะฮะที่เขาอยากเอ๊ะเสียงมันหาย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 ไหมฮัลโหล
ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
มันมี
ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วนะเนี่ยโทรศัพท์ทางของฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวต่อสายใหม่ทิ้งไหม
อ่ะต่อสายใหม่ก็ได้ต่อสายใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายใหม่แล้วกันแสดงว่าทางเราได้ยินชัดแต่ทางท่านน่ะอาจจะได้ยินไม่ชัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นะคะเดี๋ยวสักครู่สักครู่
เดี๋ยวต่อสายกลับไปอีกทีเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
สักครู่นะคะสรุปว่าคนที่ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็มีสองท่านของตระกูลสะสมทรัพย์ก็คือคุณอนุชากับคุณประเดิมชัย
คือเรื่องของเรื่องคุณชยศอยู่บ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
คุณชายาหนึ่งศูนย์เก้าอีกล็อตหนึ่ง
คุณชยาหนึ่งศูนย์เก้าทั้งสองคนเมื่อถูกเว้นวรรคทางการเมืองก็พ้นสมาชิกภาพ
ใช่ต้องรอเขาเปิดให้สมัครได้
ถ้าจะย้อนกลับไปที่เพื่อไทยก็ต้องรอจังหวะที่เขาอนุญาตให้แต่ละพรรคการเมืองเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่
ยังไม่ใช่ช่วงเดือนเมษายนแน่นอน
ยังไม่ใช่ช่วงเดือนเมษา
ใช่ค่ะ
ต้องหลังเมษาไปแล้ว
ใช่แล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
แต่กรณีคุณประเดิมชัยคุณคุณอนุชาเป็นสองคนที่เป็นสมาชิกเพื่อไทยอยู่แต่ดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
มีคำถามว่าทำไมยังไม่ไปแสดงตัวที่พรรคเพื่อไทย
คุณอนุชาก็ป่วยดูแลสุขภาพอยู่ส่วนคุณเปรมชัยอยู่ต่างประเทศอ่ะกลับมาที่คุณไชยยศกันอีกรอบนะคะคุณไชยยศคะได้ยินชัดเจนไหมคะ
ครับ อ่าดีแล้วฮะ
โอเคโอเค
อ่ะดีขึ้นนะโอเค
คุณชยศครับจะอยู่หรือจะไปพรรคเพื่อไทยขึ้นอยู่กับสองเงื่อนไขใช่ไหมครับเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือกระแสในพื้นที่เขาเอาใครถูกไหมครับ ถูกนะฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล
คุณไชยยศได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินแต่ไม่ค่อยได้ยินคุณดนัยนะ
อ๋อคือคืองี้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 ก็คือจะตัดสินใจทางการเมืองอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับกระแสในพื้นที่อยู่กับประชาชนในพื้นที่ถูกไหมฮะ
อ๋อ
ครับ
อ่าอันนี้เหตุผลหนึ่ง
ขณะเดียวกันก็มีเงื่อนไขที่สองประกอบกันเข้ามาก็คือมันมีความจำเป็นทางการเมืองบางอย่างเช่นการที่เข้ามากำหนดทิศทางมีส่วนไหมครับ
ความจำเป็นทางการเมืองบางอย่างที่จะกำหนดทิศทางอนาคต มีส่วนไหมคะ
คืออะไรเอ่ยความจำเป็นทางการเมืองผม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 เรียนตรงๆนะฮะผม
<laughs> อ่ะขยาย
ครับ
ไม่มีความจำเป็นอะไรทางการเมือง ลึกๆเนี่ยวันเนี้ยเอ่อ
ครับ
แม้ฮัลโหล
ครับครับครับเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ค่ะตอบมาเลยค่ะได้ยินเสียงท่านชัดเจนค่ะ อืม
ครับอย่างผมเนี่ยผมก็อายุมากแล้วแล้วก็ตัวเองก็สุขภาพก็ได้ยินนะครับ
ค่ะได้ยินค่ะ
ครับ เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ ตอบเลยค่ะ
เอ่อสุขภาพตัวเองก็ผมเนี่ยต้องไปฉีดยาเข้าตา ทุกเดือนนะครับ
ฉีดยาเข้าตาเหรอครับเป็นไรครับ
เป็นอะไรอะคะที่ดวงตา
เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมฮะนี่คือเหตุผลที่
อ๋อ
ถึงไม่ค่อยผมเคยไม่ได้คลุกอยู่ในวงการเมืองมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
อ๋
อ๋อค่ะ
ก็ก็
อ
เป็นวิบากกรรมที่ทุกคนจะต้องเจออย่างนี้ครับ
อ๋อห้าห้าจอประสาทตาเสื่อมต้องฉีดยาเข้าตาตลอดเป็นระยะระยะนะครับ
เสื่อม
ห้าปีมาแล้วนะครับ
โอ้ห้าปีแล้วเหรอ้
โอ
เดือนเลย
อืม เรียนถามนิดนึงนะครับมีโอกาสได้ถามคุณประเดิมชัยคุณอนุชาไหมจะย้ายพรรคไหม
พูดแล้วเหมือนกับ
มีคุยอืม
เหมือนกับบอกปัดนะฮะไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุยกันเลย
สี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไม่ได้คุยกันเลยเพราะคุณประเดิมชัยเขาก็มีภารกิจมีอะไรอะไรของเขาคุณอนุชาเองก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
เรา เรามีงานธุรกิจส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะครับมันก็เลย
ครับ
เลยเป็นภาระที่ทำให้ต้องติดพันเรื่องนู้นเรื่องนี้เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เท่าที่ควรนะครับ
ครับ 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 ครับครับคุณชัยยศมองกรณีคุณสนธยาคุณปลื้ม รับตำแหน่งในรัฐบาลคสช.เข้าไปช่วยงานนายกลุงตู่อย่างไรครับ
คือ ผมผมก็เป็น พูดได้ว่าเป็นนักการเมืองเก่าแก่คนหนึ่งนะครับสามสิบกว่าปีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
วันหนึ่งที่ อย่างหนึ่งที่พูดได้ชัดเจนเลยนะแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีเหตุผลของตัวเองเสมอ
ครับ
บางครั้ง ทาง เพื่อความเป็นจริงเนี่ย
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเรา เรากำหนดไม่ได้หรอกครับเราคาดการณ์ไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ด้วยเหตุนี้ศาสนาพุทธเราถึงยิ่งใหญ่ไงฮะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่มีตัวเราที่จะไป
อืม
ไปไปทำอะไรได้เต็มที่แล้วแต่ธรรมะเขาทำหน้าที่ของเขาหมดก็คือถึงเวลาเนี่ยอยากจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม อืม
อยากจะได้อย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้
อืม
นี่คือแต่ละคนผมเคารพอะนะเคารพใน
อืม ครับ
ในความคิดเห็นและการตัดสินใจของแต่ละคนครับ
ครับ
อืม
ครับ พ่อมดดำคุณสุชาติตันเจริญมาชวน ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐไหมครับถามกันตรงๆ
ฮัลโหลไม่ได้ยินครับฮัลโหล
ค่ะ มีคุณสุชาติตันเจริญมาแอบชวนให้ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐไหมคะ
คุณสุชาติไม่มีฮะไม่เคยเลยครับ
อ๋อไม่เคยนะ
ไม่ได้ติดต่อกัน
อื
นะคะ
มครับเอาละครับทั้งหมดนี้นะครับคำถามสุดท้ายครับคุณชยศครับ ทิศทางการเมืองที่ชัดเจนของบ้านใหญ่นครปฐม จะจะได้เห็นกันอีกสักช่วงไหนเมื่อไหร่ครับสิ้นเดือนนี้จะได้เห็นไหมครับหรืออย่างไรครับ
ค่ะ
ไม่ได้ยินเลยคุณดนัย
ทิศทางทางการเมืองของตระกูลสะสมทรัพย์นะคะจะได้เห็นชัดเจนเมื่อไหร่อย่างไรคะพอจะบอกให้เห็นภาพนิดนึงได้ไหมคะ
ฮัลโหล
ค่ะคุณชัยยศได้ยินไหมคะโอ้ยสายโทรศัพท์จะขัดข้อง
มันหายหายไปคุณพูดพูดดับดับพูดพูดดับ
อ่ะคุณชัยยศตอนนี้ได้ยินชัดไหมคะงั้นขอถามคำถามสุดท้ายนะคะคุณดนัยอยากจะทราบว่าทิศทางทางการเมืองที่ชัดเจนของครอบครัวสะสมทรัพย์เนี่ยจะได้เห็นสักช่วงไหนจังหวะไหนคะ
โอ้ยเราเราไม่เคยมัวเลยนะฮะชัดเจนตลอดเลย ก็
ครับ
ค่ะ
คือว่าโอเคถ้าหากวันที่วันที่ถึงคือขนาดนี้มันก็มีเวลากันอยู่มันไม่ใช่ต้องวัน
ครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
นั้นต้องวันนี้นะมันมีเวลาอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ถ้าหากถ้าหาก
ครับ
พี่น้องพี่หรือน้องผมเขาอยากจะเล่นต่อเนี่ยนะครับผมคิดว่าวิธีของเรามีอยู่แล้วก็คือเขาคงต้องสอบถามพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่า ตกลงอยากจะเห็นอะไรอยากจะเป็นยังไงอยากจะสนับสนุนยังไงให้เรา
ครับ
อาสาเข้าไปทำหน้าที่ให้รูปแบบไหนมันมันไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะครับ
ครับ โอเคได้ได้ก็ต้องรอถามประชาชนกันสักนิดนึงนะครับนะครับ
ค่ะ โอเค
กราบขอบพระคุณมากครับคุณชยศครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับยินดีครับครับสวัสดี
ครับสวัสดี
คุณ
น่าจะครอบ
ครับ
ชัย คุณไชยยศ สะสมทรัพย์นะคะพี่ใหญ่ตระกูลสอเหมือนกันตระกูลสอสะสมทรัพย์ค่ะ
ตกลงตระกูลนี้เขามีสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีคุณพเดิมชัย
คุณชัยยศคุณพเดิมใช่ไหม
ชัยยา เดี๋ยวเดี๋ยวพเดิมชัยก่อนเดี๋ยวพี่ใหญ่คือพเดิมชัย
อ่ะคุณอ่ะเอาบอกพี่ใหญ่คุณพเดิมชัย
อ่าและชัยยา
ชัยยาคุณชัยยศ
ไชยยศ แล้วก็คุณอนุชา
อนุชาคนเล็ก
สี่คน
สี่คนตระกูลสอเหมือนกัน
ปรากฏว่าที่รู้ที่รู้แน่ๆป่วยเยอะๆเนี่ยสองคนก็คือคุณชัยยาต้องฟอกไตสัปดาห์ละสามครั้ง
ค่ะ ใช่
ขณะที่คุณไชยยศต้องฉีดยาเข้าตาเนี่ย
จอประตัดจอประสาทตาเสื่อม
สัปดาห์ละครั้งใช่ไหม
ใช่แต่รักษามาห้าปีแล้ว
ถูกไหม รักษามาห้าปีแล้ว
เป็นมาอย่างต่อเนื่อง
โอ้ วิบากกรรมจริงๆนะ แต่ว่าแต่ว่าคุณประเดิมชัยกับคุณอนุชาซึ่งยังมีสถานะเป็นสมาชิกดั้งเดิมของพรรคเพื่อไทยมีเวลาแค่สามสิบเมษายนนะที่จะยืนยันว่าจะยังอยู่กับพรรคหรือไม่
ถ้าไม่ไปยืนยันก็จบไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือก็คงไม่ได้อยู่พรรคนี้แน่นอนแต่จะเป็นพรรคไหนก็รอดูช็อตต่อไป
ถ้าไม่ยืนยัน ก็จบ ย้ายพรรค หรือเราจะได้เห็น โมเดลใหม่ของสะสมทรัพย์ก็คือ
พี่น้อง กระจายหลายพรรคเหรอคะ
กระจายออกเป็นสองพรรค
พี่น้องแยกสาขากันแยกพรรคคนละพรรค
อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ทราบผมไม่ทราบ